ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ แล้วตอนนี้ก็ถัดจากเมื่อวานมาแล้วนะคะ ที่ทำคลิปไปประมาณห้าคลิป นี่ก็เช้าเช้าจริงๆนะคะ แต่ลืมเปิดผ้าม่านเดี๋ยวจะให้ดูจืบ
พี่ต่ายอรทัยคร
เออั
บ สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์
นี่นะคะเช้าจริงๆ
ปรบมือแดนเซอร์ด้วยคร้ับ
โอ ย คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หมายก็ฮอตมาก
ผู้หญิงหัวใจอีสาน
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวแทนของสาวอีสานได้บอกผ่าน
แต่ แป๊บนึงนะ
ค่ะ
บทเพลงนี้ใช่ไหมฮะ
คือเป็นกำลังใจให้ลูกผู้หญิงให้ลูกผู้ชาย
โอเคค่ะวันนี้ก็จะมา
ทุกคนที่มีหัวใจเป็นนักสู้
ก็คิดได้แล้วนะคะว่าจะมารีวิวอะไร
การที่เราสู้ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่พร้อม
ก็
แต่เราสู้เพื่อ
เนี่ยค่ะ
ชีวิตของเราให้เราอยู่รอด
ร้อยหกสิบบาท แล้วก็จะไป
ให้กำลังใจกับอีกหลายๆคนที่เขา
แล้วก็ไปรีวิวกันเลยนะคะพอรีวิวอันนี้ก็จะไปรีวิวอันอื
สู้
ต้อ่งถามคุณครูผู้ประพันธ์บทเพลงนี้ฮะ
น ไปไปไป
รู้สึก
จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งความ
นี่นะคะ
ภูมิใจของตัวครูและก็ทีมงานทุกคนที่
นี่คือที่มานะ
มีโอกาสพูดคำนี้ เราอยากให้มีคุณค่า
ก็จะมีสองรส นี่นะคะ
ต่อสังคมด้วยถ้าเป็นไปได้ ต้องขอบคุณเพลงกราบเท้าย่าโม
อืม
ของพี่สุ
องุ่นกับสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยวจะเอาให้ดู
เพราะว่าตอนแต่งแรกๆนี่ ถ้าภาควัดก็เป็นแบบอินดี้
อุ้ย
เป็นแบบเฮ้ยเพลงใหญ่ต้องแบบทันสมัยหน่อยไหมโน่นนี่ก็มาหลายแบบแต่ครูก็แบบลูกทุ่งบ้างแบบอะไรบ้าง
เอ้ย อุ้ย หกเทหมด
จนวันหนึ่งได้ฟังกราบเท้าย่าโมมีความรู้สึกเอ้ยเพลงนี้นี่พูดแบบบ้านๆเลย
จะให้ดูอย่างนี้
แต่ทำไมเรารู้สึก ผู้หญิงหัวใจอีสานไม่ต้องพูดเรื่องให้มันยาก
แต่ขยะ ขยะเหี้ยอะไรมันอยู่ในเนี้ย
แต่พูดเรื่องให้มันเจ็บ
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆนะคะ
ก็เลยเขียนเวอร์ชันนี้ออกมา ถ้าตราบใดที่หมอลำยังมีคำว่าโอละหนออยู่ ยี่ห้อของผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นอีสานอยู่ และถ้าใครสักคนจะเดินเข้ามาในชีวิตก็ต้องถามก่อนว่า
มา อืม
คุณรู้สึกยังไงกับกลิ่นปลาแดก
แบบ
คุณเรียกว่าหอมหรือเหม็น ถ้าเรียกว่าเหม็นแสดงว่ายังไม่ใช่ <laughs> แต่ถ้าคุณหอมกลิ่นปลาแดกเมื่อไหร่หัวใจเดียวกัน
อะไรอะยาย
ก็กลายมาเป็นเพลงนี้ครับ ผู้หญิงหัวใจอีสานครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อืม
พี่สรินทราครับ
มันคือความแข็งแกร่ง มันคือความอดทน ในตัวผู้หญิงคนนี้ รวมถึงผู้หญิงที่เป็นคนที่มีหัวใจอีสานด้วย
แล้วก็ ทำอะไรกันดี
ภาพสวยงามมาก แล้วก็เป็นภาพที่ชัด แล้วก็
โอ้มะม่วง
ดนตรีที่ผสมผสานมันคือคือสุดยอดมากค่ะ
ค่ะ
ดีใจที่ได้ชม
ตอนแรกนึกว่ายายถือข้าวเหนียวมะม่วง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อาโนตครับ
ชุดการแต่งตัวของต่ายก็ตอบโจทย์หัวใจของผู้หญิงอีสานอยู่แล้ว
แอบเปรี้ยว
คนคนหนึ่ง
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวๆหวานๆ
จากที่ราบสูง
ลาลาลา
ที่อยากจะพูดอะไรแทน
ลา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 
หัวใจของคนอีสานทั้งภาคอะไรเงี้ย เพลงนี้ถ้าเราฟังอยู่คนเดียวเหงาๆที่บ้านนะ น้ำตาไหลได้เลยนะ ต่ายครับวันนี้สง่างามมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ท้ายนี้ฝากผลงานเลยครับพี่ต่ายครับ
เนี่ยเป็นไรอ่ะ
ผู้หญิงหัวใจอีสานนะคะ
เนี่ย
เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะ
เป็นไร เป็นไร
ที่ชนกัน
ส่งมอบแรงบันดาลใจแล้วก็
อืม
อ้าว
บางอันก็หวาน
กำลังใจให้กับทุกคนในวันที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแพ้ แต่อยากจะให้ทุกคนมองอีกมุมหนึ่ง
ยอมแล้ว ล้อเล่นสิครับ
แพ้ ล้มไป นอนเหนื่อยร้องไห้ได้
เอ๊
แต่อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้ฟังผลงานเพลงนี้แล้วจะมีแรงบันดาลใจนะคะ
หมีบ้า นะฮะ
ฝากผลงานเพลงนี้ไว้ด้วยค่ะผู้หญิงหัวใจอีสานค่ะ
เดี๋ยวจะไปหา แมวเปรตมา
ครับผมขอบคุณพี่ต่ายอรทัยด้วยนะคร
เอ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
ับ
ขอกินมะม่วงสักอันดีกว่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ใส่กระปุก
ก็จบกันมาแล้วนะครับ กับโชว์ของพี่ต่ายอรทัยร้องเพราะและสวยงามมากๆ สมกับฉายา ราชินีสาวดอกหญ้าต่ายอรทัย มาเริ่มกันที่ผู้เข้าแข่งขันคนแรกในวันนี้ เด็กสาวมากความสามารถที่เธอมีฉายาว่าปูพงศิษย์ตัวน้อย
อืม อร่อย
เปรี้ยว
ไปทำความรู้จักกับน้องโอไว้กันเลยครับ
เปรี้ยวหนูได้เปรี้ยวอ่ะ
อืม
สวัสดีครับโค้ชโหน่งครับ
โอ้มารยาทดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
สวัสดีครับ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 
ครับผม นะฮะ
เป็นไง
ไวกิ้งพร้อมไหมฮะ
ผม
ถอดหน้าออกก่อนลูก
พร้อมเสมอ
เดี๋ยวมันช็อตอ่ะ
คนแรกแนะนำให้เรารู้จักหน่อย
น้องโอไว้ครับ
น้องโอไว้ฮะ
ศิลปินเพื่อชีวิตครับ
เด็กผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงครับผม
แต่เป็นเพื่อชีวิตเหรอฮะ
ตอนนี้แมวยังไม่มาเลยไปกันต่อ
เล่นกีตาร์
แมวเปรตแกอยู่ไหน นี่ก็กระต่ายเปรต กระต่ายเปรตก็ถ่ายคลิปหน่อยลูก ฮัลโหล เขียนไม่ตอบไม่ตอบสนองนะครับแปลว่ามันเป็นกระต่ายใบ้อะไรนะครับแต่พูดได้นะ แต่คนละพูดนะ ตา ตา
อ่า
แมวอยู่ไหน
ไม่รู้
ไม่อยู่นะ
ไม่รู้ไปนั่นที่ไหนแล้ว
อันนี้ก็ พระเจ้าส่องแสงกลับเข้านี่กัน เมื่อกี้ก็ดูพระเจ้าส่องแสงมานะคะ แมวปลา ไม่ออกมาใช่ไหม กังโกง ลายเบล
ก็เป็นนักร้องเหมือนกันค่ะ ชอบไปร้องตามงานวัด
ผู้ออมสิน
แม่ชอบร้องเพลงมาก
กระป๋องโคตรใหญ่แต่เงินนิดเดียว โอ้ย
แม่รู้สึกไงวันนี้
แตก
เหมือนกับตัวเรามีตรงนี้กับเขาด้วยเนี่ย
เกือบงับ เกือบแหกกระเจิงไปเลย
วันหนึ่งเรามีฝันเนาะ
จืดจืด
แต่เราก็มีโอกาส
ลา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 
อยากบอกอะไรกับเขาไหมฮะ
ทำให้เต็มที่เลยนะคะลูก ไปให้ถึงฝั่งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อโอ้โห
ไม่รู้ว่าจะโชว์อะไรดี อืม
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าเป็นแบบแนวเพื่อชีวิต
โอเค
เล่นกีตาร์เป็นไหม
เป็นค่ะ
เดี๋ยวเชิญอุปกรณ์ให้กับน้องโอไว้นะครับผมโอ้โห
อ๋อ
ไปทำไมไม่เอาช่วยอะไรก็เลย
ก็ไม่มีอะไรจะทำ
อ่าพร้อมนะวันนี้
งั้นเราจะไปทำอะไรกันดี
ขอโทษขอลุงปูพงศิษฐ์ค่ะ
อ๋อ
อืมไม่เหมือนกันนะ โอเคดูเอฟโกก่อน
ค่ะชื่อเด็กหญิงหลงขวัญบุญมาชื่อเล่นชื่อน้องไว้อายุสิบปีค่ะมาจากจังหวัดชลบุรี
อ่า ใช่กล่องน้ำทุ่งพวง
คุณพ่อเป็นพนักงานออฟฟิศ
เยี่ยม
ค่ะคุณแม่ทำ